ข้อความจากตัวตนที่สูงกว่าของ Mike Quinsey วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ สิ่งเก่าๆส่วนใหญ่จะสูญหายไปเมื่อเป็นไปตามจุดประสงค์ ของมันและเปิดทางให้กับพลังงานใหม่ๆที่ประกาศถึงการเริ่มต้นของยุคใหม่รอบตัวคุณคุณจะเห็นผลกระทบที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงที่จะยกระดับคุณให้สูงขึ้นในที่สุดในฐานะส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นสู่ยุคใหม่คุณอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งแนวคิดใหม่ๆจะทำให้คุณมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นและมีโอกาสเกิดสันติภาพบนโลกอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของคุณเนื่องจากยังคงไม่เต็มใจที่จะละทิ้งวิถีชีวิตที่คุณคุ้นเคยมาหลายชั่วอายุคน มั่นใจได้ว่าแผนสำหรับอนาคตของคุณคือการมอบโอกาส ให้คุณก้าวกระโดดครั้งใหญ่และไม่ต้องย้อนกลับไปสู่ สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นแนวทางดั้งเดิมในการเปรียบเทียบอีก ต่อไปถึงเวลาที่ต้องก้าวไปข้างหน้าเพราะโอกาสดีๆรอคุณอยู่ซึ่งจะยกระดับจิตวิญญาณของคุณและนำการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมมาให้คุณซึ่งจะช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณวิญญาณที่ปฏิเสธโอกาสดังกล่าวมาแต่ก่อนจะยังคงก้าวหน้าต่อไปตามจังหวะของตนเองสอดคล้องกับความชอบที่พวกเขาเลือกอย่างไรก็ตามทุกอย่างก็ไม่สูญหายไปสำหรับพวกเขาเช่นกันเนื่องจากวัฏจักรใหม่จะนำพวกเขาผ่านโอกาสเพิ่มเติมเพื่อมีประสบการณ์ที่จะช่วยให้พวกเขาพัฒนาต่อไปได้ หากคุณมองย้อนกลับไปคุณจะรู้ว่าในช่วงหลายชั่วอายุคน คุณได้รับโอกาสมากมายในการพัฒนาโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้นำทางวิญญาณของคุณมากมายแม้ว่าคุณจะไม่มีวันถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังโดยไม่มีพวกเขาแต่บางครั้งเจตจำนง เสรีของคุณจะทำให้คุณสามารถเลือกเส้นทางอื่นได้ แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็จะได้รับคำแนะนำมากมายที่จะช่วย ให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องเราจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเพราะเรารู้ว่าความต้องการของคุณดีกว่าที่คุณทำมากในความเป็นจริงคุณทุกคนคือจิตวิญญาณที่มีประสบการณ์มากบนเส้นทางสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าและโอกาสที่มอบให้กับคุณนั้นขึ้นอยู่กับเกี่ยวกับความสามารถของคุณเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะประสบความสำเร็จเพื่อที่คุณจะได้ก้าวเข้าสู่แสงสว่างได้อย่างเต็มที่และทิ้งประสบการณ์เชิงลบไว้เบื้องหลัง ในความเป็นจริงแล้วผู้คนมีความสงบสุขและมีความรัก และมักจะมองหาแนวทางการใช้ชีวิตเชิงบวกอยู่เสมออยู่แล้ว แต่น่าเสียดายที่ในโลกมีแง่ลบมากมายจนบางครั้งดูเหมือนเป็นการต่อสู้ที่พ่ายแพ้แต่ประสบการณ์ทั้งหมดนั้นมีประโยชน์และจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นมากเมื่อเผชิญกับความท้าทายมากมายที่คุณเผชิญตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่ออกแบบมาเพื่อทดสอบความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะมันเพราะถ้าคุณทำได้คุณจะมีจิตวิญญาณที่ทรงพลังมากขึ้นเรารู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเอาหัวให้อยู่เหนือน้ำแต่คุณควรจะสามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะนั่นคือแผน เราตระหนักดีถึงสิ่งที่คุณกำลังประสบในช่วงเวลา วิกฤตและเท่าที่เราได้รับอนุญาตเราขอแนะนำให้คุณพยายามต่อไปโดยไม่ละเมิดเจตจำนงเสรีของคุณการทำงานดีๆมากมายจะเกิดขึ้นเมื่อคุณพบเราในช่วงเวลานอนหลับเพราะนั่นคือเวลาที่เราจะเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับคำแนะนำดีๆมากมายเพื่อช่วยเหลือคุณในวันข้างหน้าเราต้องการให้คุณประสบความสำเร็จในการพัฒนาตัวเองและเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้เราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้คุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง การแบ่งปันความรู้กับผู้อื่นถือเป็นเรื่องดีแต่อย่า หักโหมเกินไปเพราะอาจส่งผลตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ความก้าวหน้าที่ดีที่สุดมาจากการเติบโตที่ยั่งยืน และมั่นคงมากเกินไปหรือเร็วเกินไปอาจส่งผลตรงกันข้ามทำให้เกิดความสับสนแก่จิตวิญญาณที่ยังคงดิ้นรนเพื่อเข้าใจความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าจะเป็นการดีที่สุดถ้าเธอค้นพบความเข้าใจผ่านการเติบโตของเธอเองในที่สุดก็มีแหล่งข้อมูลมากมายที่สามารถช่วยผู้ที่ตื่นขึ้นได้วิญญาณถูกพาไปหาพวกเขาช่วยเรื่องความปลอดภัยและสุขภาพของคุณหากคุณล้างกรรมออกไปก็อาจเป็นได้ว่าประสบการณ์บางอย่างยังค้างอยู่ซึ่งจำเป็นและจะช่วยให้คุณพัฒนาต่อไปได้คุณจะไม่มีวันถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในความก้าวหน้าของคุณเพราะเราพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณเสมอ นอกจากนี้ยังอาจเกิดขึ้นได้ว่าคุณประสบกับกรรมที่เกิดขึ้น ทันทีในชีวิตประจำวันของคุณซึ่งไม่มีอะไรที่ร้ายแรง เพื่อให้คุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องเบื้องหลังมีแผน ชีวิตของคุณอยู่เสมอซึ่งกำหนดสิ่งที่คุณทำเป็นส่วนใหญ่ เรารู้ว่าพวกคุณหลายคนตั้งคำถามถึงสาเหตุของการ เสียชีวิตก่อนวัยอันควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจิตวิญญาณยังเด็กมากรู้ว่าในกรณีเช่นนี้ดวงวิญญาณนั้นช่วยเหลือโดยทำงานเฉพาะเจาะจงเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหากใครเข้าใจว่าความตายของวิญญาณนั้นไม่มีอยู่จริงแต่วิญญาณนั้นยังอยู่ในมิติที่สูงกว่าความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวดมากมายก็สามารถหลีกเลี่ยงได้หากทุกคนตระหนักว่าพวกเขามีชีวิตนิรันดร์พวกเขาจะรู้ว่าไม่มีความตายโดยสิ้นเชิงมีแต่เพียงการสละร่างกายที่ทำหน้าที่ตามจุดประสงค์ของมันเท่านั้น เราบอกคุณเกี่ยวกับระนาบการดำรงอยู่ต่างๆซึ่งคุณ เรียกว่ามิติแต่ไม่ค่อยเอ่ยถึงระนาบระดับล่างเนื่องจาก อาจไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้ที่แสวงหาความรู้ทางจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตามหลังจากการตายของร่างกายวิญญาณสามารถขึ้นหรือลงได้ขึ้นอยู่กับการสั่นสะเทือนของตัวเองผู้ที่มี การสั่นสะเทือนต่ำมากซึ่งอาจเรียกว่าความชั่วย่อมมีแสงสว่างน้อยและหลังจากความตายจะพบว่าตัวเองอยู่ในดินแดนแห่งความมืดมิดพร้อมกับวิญญาณประเภทเดียวกันแต่เช่นเดียวกับทุกดวงวิญญาณพวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือเช่นกันทันทีที่พวกเขาตื่นขึ้นและแสวงหาคำตอบของความจริงพวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากวิญญาณนำทางเช่นกันเพื่อที่พวกเขาจะได้ก้าวต่อไปและพัฒนาต่อไปต่อไปไม่มีจิตวิญญาณใดถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในการค้นหาคำตอบ หากคุณสมัครใจอยู่บนเส้นทางสู่ความจริงคุณสามารถมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือทุกอย่างเพื่อขึ้นสู่สวรรค์แม้ว่าคุณจะไม่ได้ตระหนักถึงก็ตามเมื่อคุณพัฒนาขึ้นไปความจริงก็จะชัดเจนขึ้นและคุณจะอยู่บนเส้นทางสู่การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ช่วงเวลาแห่งการทดลองที่คุณผ่านจะช่วยให้คุณสั่นสะเทือนมากขึ้นเมื่อคุณตระหนักถึงความจริงในความเป็นอยู่ของคุณมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งนี้มักจะมาพร้อมกับความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นบนเส้นทางแห่งแสงไกด์นำทางวิญญาณของคุณจะช่วยให้คุณเติมเต็มและตระหนักถึงความปรารถนานี้ ในระหว่างนี้ให้อดทนต่อไปเพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่าง จะดีขึ้นซึ่งแน่นอนอย่างแน่นอนหลังจากผ่านไปหลายช่วงชีวิต และประสบการณ์ที่แตกต่างกันมากมายคุณได้มาถึงจุดที่คุณรู้ว่าคุณได้ประสบความสำเร็จอย่างมากในความพยายามทั้งหมดที่จะประสบความสำเร็จความคืบหน้าอาจดูล้าช้าแต่เรารับรองว่าประสบการณ์ของคุณจะจบลงอย่างมีความสุขคุณจะพบว่าความก้าวหน้าทั้งหมดที่คุณทำไว้จะคุ้มค่าและคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่ไม่มีอะไรสามารถพรากสิ่งนั้นไปจากคุณได้เพราะคุณได้มาไกลขนาดนี้ผ่านการทำงานอย่างหนักและเราขอแสดงความยินดีกับคุณสำหรับความสำเร็จของคุณ ฉันฝากความรักและคำอวยพรของฉันไว้กับคุณขอให้แสงทำให้วันของคุณสดใสและเส้นทางของคุณสู่ความสมบูรณ์แบบข้อความนี้มาผ่านทางตัวตนที่สูงส่งของฉันพระเจ้าของฉันทุกจิตวิญญาณมีความเชื่อมโยงกับพระเจ้าเหมือนกัน ในความรักและแสงสว่างเว็บไซต์ไมค์